اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
แม้อัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์สำหรับประชาชาติยุคสุดท้ายนี้ ถือว่าเป็นคัมภีร์ที่ทันสมัยที่สุด แต่ระยะเวลาตั้งแต่อัลกุรอานถูกประทานลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็นานกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีล่วงมาแล้ว ช่วงระยะเวลาที่ยาวนานนี้ ประกอบไปด้วยผู้คนที่หลากหลาย และเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย จึงอาจเกิดคำถามขึ้นได้ว่า คัมภีร์เพียงเล่มเดียวนี้จะเป็นสิ่งสมบูรณ์ต่อทุกกาลและเหตุการณ์ที่แตกต่างหลากหลายได้จริงหรือ และถ้าเป็นได้จริงเป็นได้อย่างไร
คัมภีร์กุรอานเนี่ย เป็นวจนะสุดท้ายของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้แก่มนุษยชาติแล้วก็จะต้องใช้จนถึงวันสิ้นโลก นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าวันสิ้นโลกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
สิ่งที่มุสลิมจะต้องตระหนักและก็คนที่ไม่ใช่มุสลิมพึงพึงตระหนักก็คือ ประเด็นที่อิสลามกล่าวว่าพระคัมภีร์กุรอานมีความสมบูรณ์ ดังนั้นการเห็นเช่นระบบการประกันประกันภัยอิสลามเนี่ย ผู้ที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมพึงพึงตระหนัก ว่าการประกันภัยนั้นมีความซับซ้อนเป็นระบบของเศรษฐกิจสมัยใหม่ และศาสนาอิสลามก้าวเข้ามาดูแลเรื่องนี้ได้อย่างไร ในขณะที่หลายๆธรรมะเนี่ยเงียบเฉยอยู่ ก็เพราะความบริบูรณ์ ของธรรมะในอิสลามที่จะคุ้มครองว่าการการประกันภัยนั้นน่ะ เป็นการเสี่ยงโชคไหมเป็นการเสี่ยงทายไหมเป็นการเบียดเบียนไหมเป็นการเอารัดเอาเปรียบไหมระหว่างบริษัทกับลูกค้าและลูกค้ากับบริษัท นั้นในธรรมะทั้งหลายเนี่ยห้ามการเบียดเบียน แต่รายละเอียดเหล่านั้นน่ะความบริบูรณ์ของคัมภีร์รุ่นก่อนๆนั้น ไม่สามารถที่จะทำให้คนมองเห็น เท่ากับที่ในพระคัมภีร์กุรอานที่สามารถบอกได้ว่าในเศรษฐกิจที่ซับซ้อนของโลกปัจจุบันเนี่ย ในนั้นมีการเบียดเบียนกัน
ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสังคมที่ทำธุรกิจการค้าทำการพาณิชย์คล้ายๆกับสังคมของชาวอาหรับที่ทำการค้าทำการพาณิชย์เพราะฉะนั้นคัมภีร์กุรอานก็ จะมีแนวทางในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนตัวในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของสังคมในเรื่องของการค้าขายการทำสัญญานะครับการทำศึกการทำสัญญาสันติภาพเนี่ยก็จะมีไว้ครบถ้วนสมบูรณ์
พระคัมภีร์อัลกุรอานเหมาะสมสำหรับสังคมปัจจุบันซึ่งมีการมีความซับซ้อน มีการยึดมั่นถือมั่นอย่างมาก และก็มีการปรุงแต่งอย่างมากชนิดที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะยิ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาในพระคัมภีร์ต่างๆที่อัลกุรอานเอ่ยชื่อมา นั่นก็คือความสมบูรณ์ของอัลกุรอาน ดังนั้น <coughs> ในการห้าม ห้ามเบียดเบียนคนอื่น คือซอเลมเวลามุสลิมแปลว่าซอเลมคืออะไรเวลายะซลิมุนนัสจงอย่าเบียดเบียนคนอื่นนะ ซอเลมนี่คืออาธรรมเนี่ยภาษาไทยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกจงอย่าอาธรรมเนี่ยมันยังไง อาธรรมก็คือเบียดเบียนเบียดเบียนไม่มีความเป็นธรรมหรอกครับ เขาจึงได้แปลแล้วไงว่าเป็นแบบเบียดเบียน จงอย่าเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยเพราะฉะนั้น ในพระธรรมแต่เก่าก่อนเนี่ย เข้าใจ แต่ในสังคมที่ที่ซับซ้อนจนปัจจุบันเนี่ย เราจะทราบยังไงว่าอย่างนี้มันไม่เบียดเบียน ใช่ไหม เช่น <coughs> หากมีเงินเกินกว่าอัตราซะกาตเนี่ย แล้วไม่จ่ายออกไปให้แก่ คนยากไร้เด็กกำพร้า และแม่ม่ายและคนเป็นคนเหล่านี้ เป็นการเบียดเบียนคนอื่นสิทธิเขาคอยอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ไม่เคยเกิดขึ้นมาในโลกที่มีความซับซ้อนอย่างนี้ โดยเหตุที่คนสมัยนั้นน่ะหนึ่งก็คือไม่ต้องการสั่งสมทรัพย์มาก พอมีรายได้เห็นใครน่าสงสารก็น้ำตาคลอแล้วก็ให้ไป แต่ในโลกที่ซับซ้อนเนี่ย คนจะมีความเป็นตัวตนมากก็คือ ตังฉันฉันอุตส่าห์หามา ฉันจะให้ทำไม แกเป็นใครมนุษย์ในในปัจจุบันนี้เกลียดกันมากกว่าเดิม มันทำให้จ่ายตังออกไปยากครับอัลกุรอานจึงได้บอกว่าไม่ว่าจะเกลียดหรือจะชอบก็ตามเนี่ย ละวางตัว ปล่อยวาง เมื่อเงินเกินขึ้นไป สิบห้ากรัมของทองคำ สองจุดห้า จ่ายไปตั้งแต่สิบห้ากรัมของทองคำ ไปจนถึง ตันๆของทองคำจ่ายไป สองจุดห้า ถ้าจ่ายได้แสดงว่าปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้จึงต้องลงอยู่ในพระคัมภีร์อัลกุรอาน
เราต้องการที่จะให้คัมภีร์กุรอานเนี่ยนะครับใช้จนถึงวันสิ้นโลก ฉะนั้นเราก็ต้องจัดเตรียมคู่มือการใช้ชีวิตหรือธรรมนูญชีวิตที่สมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจนถึงวันสิ้นโลก
สาระที่มีอยู่ในอัลกุรอานเป็นสิ่งที่ท้าทายต่อทุกยุคทุกสมัย และความซับซ้อนที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคสมัยนั้นเอง ก็เป็นหลักฐานที่มายืนยันถึงความสมบูรณ์แบบของอัลกุรอาน คัมภีร์ที่ครอบคลุมถึงทุกอณูของชีวิต